ผมชื่อพีทครับ อายุ 25 ทำงานเป็นไรเดอร์ส่งอาหารกลางคืนตั้งแต่6โมงเย็นยันตีหนึ่ง ช่วงนี้เงินช็อตเลยเปิดรับงานดึกๆเพิ่มในแอป ช่วงนี้มีออเดอร์เข้าตลอด แต่ที่แปลกคือตั้งแต่ต้นเดือนมานี้ ผมเจอร้านใหม่ร้านหนึ่งชื่อว่า ลุงข้าวผัดริมทาง อยู่ลึกเข้าไปในซอยที่ไม่ค่อยมีไฟฟ้าส่องทาง เป็นบ้านไม้เก่าๆ ดัดแปลงเป็นร้านอาหาร หน้าร้านมีแค่ไฟหลอดเดียวห้อยลงมาจากสายไฟขาดๆ ผมเคยรับออเดอร์จากร้านนี้มาแล้ว2ครั้ง แต่ทุกครั้งพอไปส่งลูกค้ากลับไม่เปิดประตู ผมกดกริ่งแล้ว โทรตามลูกค้าก็ไม่มีใครรับสาย สุดท้ายแอปก็ให้ยกเลิก และอาหารก็ต้องเอากลับบ้านกินเอง ผมเลยคิดว่าอาจเป็นแอคหลอกหรือเด็กเล่นมือถือเล่นๆ แต่วันนี้มีออเดอร์เข้ามาอีกเป็นชื่อร้านเดียวกัน ลุงข้าวผัดริมทาง เวลาส่งตีหนึ่งเป๊ะ ระยะทางแค่ 6 กิโล ผมลังเล แต่เพราะค่าจ้างดีมาก กดรับไปโดยไม่คิดอะไรมาก ผมขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอยมืดมิดอีกครั้ง บ้านไม้หลังเดิมยังเปิดไฟสลัวสลัวกลิ่นน้ำมันกระทะไหม้ลอยมาเตะจมูก ชายชราผอมแห้งใส่เสื้อกล้ามเปื้อนๆ หันมายิ้มให้ผม ฟันเหลืองๆเรียงไม่ครบ สายตาเขาจ้องผมเหมือนมองเหยื่อ ไม่ใช่ลูกค้า เอาไปส่งตามนี้เลยนะ อย่าช้า เขาพูดก่อนยื่นกล่องโฟมที่ห่อแน่นหนา พร้อมถุงพลาสติก2ชั้น กลิ่นอาหารโชยมา แต่ไม่ใช่กลิ่นข้าวผัด มันเหมือนกลิ่นเนื้ออะไรบางอย่าง ผมไม่กล้าถามว่าใช่เนื้ออะไร แต่ก็รับมาด้วยความจำใจพอเปิดดูในแอป ปลายทางอยู่ในซอยตันอีกแห่งที่ผมไม่เคยไป ไม่มีชื่อบ้าน ไม่มีเบอร์ แค่พิกัด GPS ผมเริ่มรู้สึกแปลก แต่ก็ยังไปเพราะเงินดีพอขับไปถึงซอยนั้น ทุกบ้านปิดไฟเงียบ ไม่มีแม้แต่เสียงหมา ผมจอดหน้าบ้านไม้ร้างหลังหนึ่งที่ GPS ชี้พิกัด ผมเดินลงจากรถถือถุงอาหารไปยืนหน้าบ้าน มองไปรอบๆไม่มีใคร ผมกดกริ่งแล้วเคาะประตู แต่ไม่มีเสียงตอบรับ แล้วทันใดนั้นเอง เสียงแอปดังขึ้น ลูกค้าขอยกเลิกออเดอร์ ข้อความนั้นเด้งขึ้น พร้อมกันกับที่ประตูไม้เปิดออกช้าๆ เสียงเอียดเบาๆทำให้ผมขนลุก ผมรีบหันหลังกลับ แต่แล้วมีมือหนาๆคว้าคอเสื้อผมจากด้านหลัง ลากเข้าไปในบ้านก่อนที่ผมจะทันได้ร้องขอความช่วยเหลือ ผมถูกกระแทกกับพื้นไม้จนหัวมึน ภาพตรงหน้าเบลอ แต่ผมเห็นชัดว่าคือชายแก่ร้านข้าวผัดนั่นแหละ เขาถอดเสื้อโชว์รอยแผลไฟไหม้เก่าทั้งตัว แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ มึงมาแทนเด็กคนนั้นสินะ ดีแล้ว จะได้ไม่ต้องไปหาคนใหม่ ก่อนจะหยิบมีดปลายแหลมขึ้นมาจากถาดไม้ แล้วแทงเขาที่ต้นขาผม ผมร้องลั่นด้วยความเจ็บ มือพยายามผลักเขาแต่ไม่มีแรง เขาหัวเราะบ้าคลั่ง แล้วลากผมไปที่ห้องครัว ผมเห็นเขาหั่นเนื้ออะไรบางอย่าง วางบนเขียง มีเลือดไหลออกมาจากถุงดำตรงมุมห้อง ผมพยายามมองชัดๆ แล้วก็พบว่าข้างในคือศพของไรเดอร์อีกคน เสื้อฟ้าแบบเดียวกับผม ถุงอาหารวางอยู่ข้างๆศพนั้น ผมเริ่มเข้าใจทั้งหมด นี่ไม่ใช่ร้านข้าวธรรมดา แต่เป็นร้านที่ใช้เนื้อมนุษย์ในการทำอาหาร ผมดิ้นสุดแรงเฮือกหนึ่งจนหลุดจากมือเขา วิ่งออกมาหน้าบ้านตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครในซอยนั่น ไม่มีแม้แต่สัญญาณโทรศัพท์ ผมหันกลับเห็นชายแก่ยืนยิ้มอยู่หน้าบ้าน เขายกมีดขึ้นช้าๆ ก่อนจะเดินเข้ามาหาผม พร้อมพูดเบาๆ ลูกค้าไม่เคยได้ของหรอก เพราะพวกแกคือของที่ลูกค้ากิน ผมหมดแรงล้มลงข้างถนนก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบไป ตื่นมาอีกที ผมเห็นตัวเองอยู่ในถุงพลาสติกสีดำ กลิ่นน้ำแข็งกับเลือดโชยเข้าจมูกผม ขยับไม่ได้ รู้สึกชาไปทั้งตัว แสงไฟห้องครัวสะท้อนอยู่บนถุงพลาสติกใบนั้น แล้วเสียงเขาก็ดังขึ้น คืนนี้มีออเดอร์ใหม่อีกแล้ว ต้องรีบทำของให้เสร็จ ผมได้ยินเสียงเนื้อถูกหั่นทีละชิ้น แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของผมอีกต่อไป เพราะผมกลายเป็นส่วนหนึ่งในอาหารของร้านลุงข้าวผัดริมทางไปแล้ว